เนี่ยกูไปบอกเลิกเขาเว้ย
เอ้าเก็บแล้วเหรอ
เอาเก็บเงินที่เรานะ
ทำไมเก็บง่ายจัง
ขออนุญาตเลยนะขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยตรงนี้นะตรงนี้ขออนุญาตเลย
เลขอะไรครับ
520ครับ
เก็บอาวุธด้วยค่ะคุณแจ็คกี้
ครับ
ใช่ครับ
ครับ
รถใครอ่ะ
รถพี่แบดนะพี่ดีดี รถพี่แบด
เอ้ยพี่มีนเข้าใจดีว่ะให้ตังค์มาตั้ง300,000น่ารักจัง พี่ชายของผม
อะไรอย่ามามั่ว
แล้วมึง เป็น
ไปด้วยดิ
สตอรี่อ่ะ
โอ้ย
หมอครับดูดิเขาต่อยอะครับหมอ
ครับยาครับ ตามขี้ฟ้องเลยวะ
ห่อมาโรงพยาบาล
เอิร์กเอิร์กเอิร์ก
ถามหมออะ
เอิร์กเอิร์กเอิร์ก
ถามหมอ
ไม่มีสบู่เลยทุกคน
ไปขับรถไปซื้อซะ
ออกมาได้ไหม
ขโมยของกูกูไล่แทงกับซาเวจมาดิ เหี้ยของรักของหัว เอ้ยมันจะเปิดลูกพี่ผมแบบนี้
คือลำ เป้ง มามามา
โอ้ย
เฮ้ยเพลงอะไรเนี่ย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
อ่ะโง่หนึ่ง
จบจบ
เคไทย
พี่เพื่อนเองสวยครับพี่
จบจบเปียบ ไปแล้ว เปียบเปียบ
นี่ไงเฮียนี่มีแต่ปากไม่ฝีมือเฮีย เฮียตัวฟรีขี้เพื่อนในควายเฮียหัวปักลี่สัตว์เฮียจอก ไอ้เฮียตัวฟรีสัตว์ไม่มีฝีมือเฮียเด็กฟาร์มไอ้ควายมีแต่ปากมึงไอ้เฮียนี่มึงควายอะไรสัตว์ไม่ต้องดิ้นไอ้เฮียตัวฟรีเฮียกระจอกไอ้สัตว์ มึงไม่ต้องขอพูดครับไอ้เฮียกระจอกไอ้สัตว์ไม่มีฝีมือเฮียตัวฟรีสัตว์
เหี้ยอะไรด่าเหี้ยอะไรพี่
เป็นควายอะไรเป็นควายอะไรเป็นควายอะไรเฮียเด็กไอ้สัตว์ขับรถแก๊งเฮียไม่ต้องมาพูดไอ้สัตว์ควาย
แก๊งเหี้ยอะไร
ปัญญา
แก๊งเหี้ยอะไรแก๊งเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์มึงยังมีปัญญา สองเนี่ยมึงไอ้เหี้ย
อาสองเฮียอะไรมึงไอ้ควายอาสองเฮียอะไรมึง
ไอ้เหี้ยใบพลูไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตบ
ไปตบดิมึงลงมาตบกูดิมึงลงมาตบกูดิมึงลงมาตบกูดิเฮีย
เหี้ยอะไรเหี้ยทำฟอนเด็กเป็ดเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
ร้อนร้อนเลยเหี้ยฟองร้อนเหี้ยฟองร้อน
เป็นควายอะไรเฮียติ่มไอ้สัตว์เป็นควายอะไรติ่มเฮียมึงลงมาดิมึงลงมาดิ
ไม่มึงอ่ะไม่ต้องพูดอะไรหรอกพวกมึงไม่เคยไหวกูจะคนหรอกไอ้เหี้ย
กลัวก็ได้กลัวก็ได้กลัวก็ได้
พลังมา
ข้างไอ้เหี้ยนั่นข้างไอ้สัตว์
ข้างจริง
ตีเลยครับตีเลยครับตีเลยตีเลยครับตีเลยตีครับตีเลยครับตีเลย
กูตีอยู่แล้ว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 
ระวังน้ำลายมันยืดแล้วนะครับ
ข้างจัดข้างจัดนี่ข้างจัด
แล้วเป็นคุยอะไรอ่ะแล้วเป็นคุยอะไรอ่ะไอ้ขาพี่ขา
แจ๊คว่าจะ
มึงไม่สวนนะมึงไม่สวนนะมึงไม่สวนนะไอ้เหี้ยกระจอก
กูเล่นอาวุธมึงเล่นหมัดจะสวนคุยอะไรมึงไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมึงเล่นเป็นไหมเนี่ยไอ้ควาย
กระจอกเอ้ยข้าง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 ดิข้างดิ
ข้างข้างเหรอมามามากูมามากูมามาจะมีจะไม้กูก็ได้มึงอ่ะมาเหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
หน่อย น้ำประสาท
ไอ้สัตว์
ข้างงง
กูเล่นไม้มึงเล่นหมัดให้กูสวนปัญญาอ่อนไปเหี้ยเสี่ยวเล่นเป็นว่ามึงให้กูสอนเล่นไปเหี้ยขยะ
อย่าข้างครับอย่าข้างขอร้อง ข้างอย่าข้าง
ใครจะเอาที่ชุบเพิ่มไหม
ไอ้เหี้ยแบบพวกปัญญาอ่อน
จะบัฟเขายัง
ครับเก็บวุฒิครับ
พวกมึงจะฟอร์มจนเหี้ยเหรอวะไอ้เหี้ยฉ่อยไอ้สัตว์
มึงอะ
ไปร้องกับตำรวจสิเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวเขาก็ยึดเองแหละตีเดี๋ยวนะตำรวจไม่ยึดอ่ะ
ไอ้เหี้ยฟอร์มแล้วชิบหายไอ้สัตว์เอ้ย เอาป้ากระจอกฉันไม่ได้เก่งเชื่อเลยมึงอ่ะ
เหรอ ขอแกงเขาไอ้เหี้ย
นี่เขาบ่นคุยเลยวะไอ้สัตว์
เฮ้ย
ทำขายไหนเหี้ยโล
ผมขอคุยเลยได้หน่อย ไอสัตว์ได้ช็อตเดียวคุยยาวเลยเหรอ มึงเอากูเหยเท่ามึงก่อนมึงเอากูเหยเท่ามึงก่อนแล้วมึงค่อยพูดเว้ยเป็นกระแดะ
ไม่เวลามึงบัฟอ่ะมึงจะเสียงสั่นทำไม นี่มึงเสียงสั่นเพราะว่าหนาหรือว่ากลัวไอ้เหี้ยเวลาบัฟอ่ะ
บอกพวกกูไปแถวมึงมีแถวให้อยู่ยังวะไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะมีแถวให้อยู่
ไม่กูถามหน่อยเวลาบัฟอ่ะเวลาบัฟอ่ะพวกมึงจะเสียงสั่นทำไมวะไอ้เหี้ย มึงสั่นเพราะว่าหนาหรือว่ามึงกลัว
ดูเรื่องเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวว่ากันตอนนี้ติดธุระ
บัฟ สั่นอยู่เลย
ครับ
ไอ้สัตว์ฮะ
ได้ช็อตเดียวแบบคุยเลยเหรอคุยยาวเลยเหรอไอสัตว์
นี่หน้าโรงพยาบาล
ไม่อยาก
กูโดนเหอสองเนี่ย
อยากรู้จริงเวลาบัฟนี่คือแบบมึงหนาหรือว่าอะไรวะ
ขอโทษไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงนอนตายเนี่ยนอนตายเนี่ย
ต
ตายแล้วตายแล้ววายนั่นแหละโง่มากอ่ะคนนั้นน่ะไปแล้วว่า
มึงเขินบอกว่าไอ้เหี้ย LK เขามาที่หลังเขาขึ้นจักรพรรดิอ่ะ
โง่อะไร
มาอยู่ต้องนาน
เขินว่ะไอ้เหี้ย
มาอยู่ต้องนานแต่มึงไม่ได้ไม่มีชื่อในจักรพรรดิมึงเขินป่ะเอซอะไรเงี้ยเขามาที่หลัง
โง่อะไรมึงไอ้เหี้ยเมื่อกี้เสียงติดอ่างเลยเหี้ยโง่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 
เข้ามาฟาร์มปะเนี่ย เข้ามาฟาร์มแล้วส่งของให้แกอื่นหรือเปล่า
พูดเยอะพวกมึงไงเหี้ย
พ่อคนเก่งอุ้มแค่หนึ่งศพพ่อคนเก่งอุ้มแค่หนึ่งศพ
เข้ามาฟาร์มแล้วส่งของให้แก๊งอื่นหรือเปล่าพี่
สกอร์ก็บอกแล้วไอ้เหี้ยว่าเก่งหรือเปล่าอ่ะ
ไม่กูถามว่ามึงอีกรอบเนี่ยว่า
ถามเหี้ยอะไรกระจอก
เวลา
ถาม
เสียงสั่นเพราะว่าอะไรมึงหนาหรือ
สกอร์หนึ่งอยู่เลยไม่ต้องถามสกอร์หนึ่งอยู่เลยไม่ต้องถามกระจอกไอ้เหี้ย
ควาย
อะไรบ้างกระจอกไอ้สัตว์
หนู
ยังหนึ่งแต้มอยู่ในกระจอกไอ้เหี้ย
ไม่เป็นเลยเหี้ย
เขินนั่นน่ะเขินนั่นน่ะความเขิน
ยังหนึ่งแต้มอยู่ในกระจอกไอ้สัตว์เข้าใจป่ะกระจอก
มีคนนึงด่าถามพี่อะไร
คิงก็คือคิงอ่ะไอ้เหี้ยจักรพรรดิก็คือจักรพรรดิแต่มึงจักรเสี่ยว
ด่ามือด่าไม่สู้ก็สู้ไม่ได้สักอย่างก็สู้ไม่ได้ตีก็สู้ไม่ไหวมึงมีที่อะไรดีบ้างวะไอ้เหี้ย
ไม่มีเลยครับ
ตัดด่าก็ด่าไม่สู้กระจอกไอ้สัตว์
มึงกลับไปเลี้ยงหมูเถอะว่ะน่าจะ
แก๊งมาใหม่ยังอุ้มได้เยอะกว่ามึงอีกไอ้เหี้ยกระจอก
แรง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 
ฝีมือมีแค่นี้เหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์สัตว์มึงออกมาไอ้เหี้ย
ไหนมึงโตมากเหรอ
สัตว์
มึงโตมากเหรอไอ้สัตว์
คนโตมาก
ครับคนโตพี่คนโต
เป็นผู้ใหญ่เขาไม่พูดหรอก
ไหนโตมาเลียตีนกูดิสัตว์
ครับพี่คนโต
ไหนใครโตโตมาเลียตีนกูดิเหี้ย
ครับพี่คนโต
ใหญ่เลยว่ะ
ใครโตไอ้สัตว์มาเลียตีนกูหน่อยดิ
ใหญ่เลยว่ะเฮีย
ครับพี่คนโตเฮียเข้ามาแม่งก็คิดว่าแบบยังไง
ให้ลูกพี่มึงมาเลียตีนกูหน่อยดิไอ้สัตว์
ไอ้เฮียนะไอเอ็กซ์เงาไว้ดิมึงไม่เรียกพี่เอ็กซ์หรอมึงเรียกไอเอ็กซ์หรอ
ไอ้ควายเอ็กซ์
ฟาร์มมึงเรียกไอเอ็กซ์หรอ
ไอ้เหี้ยเอ็กซ์อะ
ควายเสี่ยว
ที่เด็กอนามัย
ไอ้เสี่ยวเอ็กซ์อะไอ้สัตว์
พวกมึงแม่งเลี้ยงเหมือนไอ้เอ็กเลยอะเอ็กแบบกระจอกอะ
เชื่อเอ็กซ์อะมึงเรียกไอเอ็กซ์หรอเรียกกูเด็กฟาร์มแล้วมึงเรียกไอเอ็กซ์ใช่ป่ะมึงพวกกันใช่ป่ะไอเอ็กซ์อะไอ้สัตว์
เอ็กนี่แบบคาตีนกูจำอะ
เหี้ยอะไร
กระจอก
ไม่เคยไหวกูเลย
เชื่อเอ็กซ์ยังขำอยู่เลยเฮียมีคนอย่างพวกมึงอะไอเอ็กซ์
ให้ไหวก่อนให้ไหวก่อนค่อยมาพูดไอ้สัตว์
เชื่อเอ็กซ์ยังหึ่งอยู่เลยไอ้สัตว์
ยังหนึ่งแต้มอยู่เลยเฮีย
ครับเก่งแล้วครับพี่ชายเก่งแล้วครับพี่
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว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 
เก่งอยู่แล้วเก่ง
อยู่แล้วครับดูสกอร์เลยครับอยู่แล้วครับอยู่แล้ว
ผมรู้แล้วครับ
เชื่อเอ็กซ์อะ
20นี้กูต้องรอถึงกี่ปีวะไอ้สัตว์เฮียกูเตรียมมึง
โคตรน่าขำอ่ะเฮีย
ตีมาโวป่ะ
เฮียโคตรน่า
ตีมาโว
โคตรน่าขำอ่ะเฮียโคตรพระเจ้า
โคตรสมเพชไอ้เหี้ยตรงปะ
คิดว่าสามชาติ
ก่อนมาด่ากู
เย้คิดว่าสามชาติเย้ติดตาม
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับพี่
อยู่ในความสงบได้ไหมครับ
เขตโรงพยาบาลเหรอพี่โทษทีพี่
ครับครับครับ
เฮ้ยรถ
ก็พวกแม่งอยู่ในโรงพยาบาลให้ไปไหนอะ
ผมไม่เห็น
เออ
ไม่
จริงนะ
ไม่ บอก
ไล่รอบเดียวก็พอละมั้งหมอโรงพยาบาล
ไม่พี่มันบอกว่าหน้าขำอ่ะ4 เว 10อ่ะไอ้เหี้ยโดน4ตบอ่ะงงเลยพวกเนี้ย
เฮียเก่งกันจริงเลยกันเองไว้พวกเฮียเนี่ย
โอ้ยเฮียอะไรอ่ะ
มึงชมกันเองปะเนี่ยไอ้เฮียมีใครชม
เสี่ยวอ่ะมาดิ
มีใครชมมึงจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือมึงชมกันเอง
หนูตลกจังมาถึงหนูก็ตลกเลยพี่อวยกันเองเกิน
ทำเหี้ยอะไร
ควายกระจอกไอ้เหี้ย
อย่างโง่อย่างโง่ครับอย่างโง่น้อง
ให้เลย
โง่จะไหวหัวขาว
ให้เลยครับโนหนึ่ง
ไอ้เสี่ยว
ให้ไปเลยครับ
ดีแค่ปากมึงอย่าวันหลังไม่ต้องพูดนะเว้ย
แยกครับแยกครับไม่แยกจะยึดอาวุธแล้วนะ
มึงโง่จะไหวหัวขาว
โนเนมบทที่อะไรเมื่อกี้เนี้ยฮะไอ้เหี้ยโนเนมบทอะไรอ่ะฮะโว้ย
อาวุธครับนี่เก็บจะยึดแล้วนะ
เฮียตอนกูเล่นแก๊งมึงไม่ตั้งแก๊งเลยเฮียตะวะ
มึงตั้งแก๊งเหี้ยอะไรซาเสี่ยวอ่ะไอ้เหี้ยชายสี่หมีเกี้ยวมึงไงเหี้ย
เสี่ยวจัง
เฮียตาถึงไอ้สัตว์
แรงไป
เสี่ยวจัง
แรงดิอย่าด่าเขาแรง
เก็บอาวุธด้วยครับเก็บอาวุธด้วยครับ
พร้อมด่าพวกพี่กูนะมึงไอ้เหี้ยไม่เคยจะไหวหรอกไอ้เหี้ยเก่งแต่ปากพวกมึงอะ
โอ้ยพี่ด่าก็ด่าไม่
มีดีแค่ปากไอ้เหี้ย
ไม่ไปไหนเราพวกแม่งอะอยู่แต่โรงพยาบาลอะไอ้สัตว์หลังจากเนี้ย
เก่งฝั่งนู้นโคตรเก่งไง
โทษทีครับที่ผมมันโนเนมโทษทีครับ
แล้วกูเดือดจริงด้วยวันนี้
เราไม่แหวกเขาหรอกเราไม่แหวกเขาหรอกเราไม่แหวกเขาหรอก
จะไปไหวเฮียอะไรมึงยังอุ้มไม่ได้เลยเฮีย
แต่ออกมาก็โง่เหมือนเดิมอะพวกออกมาก็โง่เหมือนเดิมอะไอ้เหี้ยยาวนะ
อยากมีเนมบ้างว่ะไอ้เหี้ย
ออกไปสร้างแก๊งก็เห็นแต่
ไอ้เหี้ยตัวไหนที่มันด่ากูนะวันนั้นไอ้สัตว์
สัตว์ด่าเพื่อนกูตัวฟาร์มไอ้เหี้ย ห่วย เออมึงมันพูดได้ไงวะไอ้เหี้ย
ทำไมถึงยังไม่เลิกเป็นควายทำไมถึงยังไม่เลิกเป็นควายอยากจะรู้จริงๆ เก่งอยู่เรื่องปากอะยกเลย number one เลยครับ สูทแดงเรื่องปากกูให้เลย
เหี้ยพี่ดู
เหี้ยขายขำจัดเลยเหี้ยโคตรขายขำเลยสัตว์
มันเป็นเหี้ยอะไรตายอ่ะ
ขอโทษน้องภาพมันไม่โหลดขอโทษครับ
นี่ครับนี่ครับ ชุบไปหน่อยครับชุบไปหน่อยได้ไหม
เนี่ยเห็นปะเห็นปะ
เห็นแล้วครับกำลังชุบให้ครับ
ทำสูตรมาใหม่นี่ว่านำทีมโดยสอส่งเสริม
นครบาลสูตรสวย
เอ๊ะคุณจ๋าขอดูข้าวหลัง
เอ้ยเมื่อวานกูเจออยู่เมื่อวานกูเจองอกส่ง
นำโดยเนี่ย
เอองอกส่งอ่ะตีเหรอนครบาลอ่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษนะครับมันกระตุก
ครับครับ
นำโดยบุญส่งมาเนี่ย
ยืนรับของอยู่เลเบลอ่ะเมื่อวานอ่ะ
เฮ้ยเราส่งแต่เอาจัด
หัวเรือ
บอสส่งบอสส่ง
ส่งอะไรเรามาส่งเรามาส่ง
ลบมาส่งเออ
เฮียยืนด่าไม่ทำให้บัตรประกันหายนะมึงว่าไหม
ลุงทอมกูโดนงานอีกแล้ว ดูดิดูคุ้มเลยอ่ะคุ้มเลยอ่ะ
ตำรวจตะ
เอ้ยให้มันวิ่งไปก็ได้ให้วิ่งไปเลยขึ้นรถดีกว่าไป
เราเขาตลอดเขาตาม
ดีครับ
กินแต่
ต้มน้ำท่อม
เอ้ย
เฮียอะไรเนี่ย
ไปด้วยเพื่อน
เนี่ยจะกระซิบกันอยู่อ่ะเฮียก่อหมดอ่ะก่อหมดอ่ะจริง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 
แพมได้ก็แพมไม่หยุด
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยหมาไอ้เหี้ยหมาไอ้เหี้ย
แพมได้แพมดีเหี้ยแบตก็อีกกี่ก้อน
เป็นเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร เหี้ยเสี่ยวเหี้ยหน้าตามึงก็อัปลักษณ์ไอ้เหี้ย
จริงๆหน้าตามึงกูเหมือนหน้าตามึงไงเหี้ย
หน้าตามึงก็อัปลักษณ์ไอ้เหี้ยอัปลักษณ์อัปปี
อัปลักษณ์เหมือนกันไอ้เหี้ย
บ้านไม่มีอยู่ไอ้เหี้ยอยู่ข้างถนน ขายบ้านทิ้งนะแก๊งมึงไอ้สัตว์
ตากระบอกเดียวกัน
ขึ้นมา กากไอ้สัตว์
แบบรอเลส มาที่หลังฟอร์มตึง แล้วไงหอ
แต่กูว่ามัน
แล้วกูได้ตีกับบาลมึงปะแล้วกูได้ตีกับบาลมึงปะ
เดินเลย เดินทำทรงหรือไง
เหี้ยอะไรไม่ได้แล้วนอกจากทรงอ่ะ
คนอื่นเดินแล้วมีจุดหมาย
เหี้ยอะไรได้บ้าง มันทำเหี้ยอะไรได้บ้างสูตรแดงเหี้ยเนี่ยมันทำทรงได้แล้วไอ้เหี้ย
เอาไว้เช็ดตีนกูน่ะ
กินสกปรก
แพมอะไรเนี่ยเงียบๆดิเสียงดัง
แก๊งมึงแตกเมื่อไหร่นะกูจะเอาสูตรมาเช็ด
มึงไม่คิดคำอื่นแล้วหรอ
กูมาด้วยจังหวะ
สมองไม่คิดคำอื่นแล้วหรอ
แรงอ่ะ
พูดอะไร
จริงพี่เชื่อพี่
เห็นจะนอน
ไอ้เสี่ยวไอ้เสี่ยวไอ้เสี่ยว
เสี่ยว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 ก็มึงเสี่ยวจริง
เสี่ยวอย่างมีบทเหรอไอ้เหี้ยฮะเสี่ยวอย่างมีบทปะน้อง
เหี้ยโง่วิ่งมาโดนกูไหม
ทำเหี้ยอะไร
ตายโง่ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
โง่ปะเหี้ย สาวมึงโง่เปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่าฮะไอสัตว์ ไหวเปล่า เหี้ย ไม่พวกมึงอะทรงดีนะเว้ย ได้แค่ทรงอะไอ้เหี้ย
เก็บอาวุธเก็บอาวุธเลยเก็บอาวุธเลยครับเก็บอาวุธเลยครับเก็บอาวุธครับ เก็บอาวุธครับ
ครับเก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
มึงจะแพร่มคุยอะไรของมึงวะ ฮะ กูจะบอกให้นะถ้ากูใส่สีแดงนะมึงไม่มีสิทธิ์ได้ใส่หรอกไอ้เหี้ยมึงก็น่าได้เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเพราะกลัวพวกกูไง เข้าใจปะ เอาป่ะไอสัตว์จริงสูทแดงกับกูป่ะเดี๋ยวกูไปใส่สีแดงด้วยเปล่า ฮะยี่กระจอก
นอกจากปากมึงเหี้ยอะไรมาวะกูถามเงี้ย อุ้มได้ปะ ทำเหี้ยอะไรปะ แพมเป็นเลื้อนเหรอเป็นเสี่ยวแดกเงี้ยเหรอ ถ้าหมอ
และนี่นะกูจะบอกให้นะมึงด่าเพื่อนกูว่าเด็กฟาร์มแล้วพวกมึงไม่เลี้ยงหมูเหรอวะพวกมึงไม่ฟาร์มเหรอวะฮะไอ้เหี้ยเสี่ยว กูยังเห็นมึงแบบ
มีบทคนไหนไอ้เสี่ยวอย่างมี
กูเห็นพวกมึงนี่แบบไอ้เหี้ยไปยืนเลี้ยงหมูจีบสาวนั่นแหละไอ้สัตว์ มีใครเขาจีบมึงบ้างปะวะหรือมึงตามจีบเขาอย่างเดียวไอ้เหี้ยทุเรศ
มีอะไรดีบ้างวะกูถาม
มีแต่วิ่งเข้าหาเขานะพวกมึงอะกูดูทรงแล้ว
เขาเอาพวกมึงบ้างกูถามไปกี้
กูเห็นหน้าพวกมึงแล้วน่าจะวิ่งเข้าหาเขาอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาหน้าเน่าๆของมึงอะไปไล่จีบเขาในไอ้สัตว์พอเห็นหน้ามึง
แล้วก็
จะอ้วกไอ้เหี้ย
เหี้ยเขาไม่อยากคุยด้วยกับมึงหรอกเขาตอบมามารยาท
แบบทำทรง boxing แต่บล็อกไอ้เหี้ย
ตรงนั้นมีศพนะตรงนั้นมีศพนะ
ครับ
กูเอาไปเช็ดตีนแล้ว
กูเล่นมาแบบ7 บาท
สูตรมึงอะ
แบบไม่ได้แค่ตลกนะแบบกูสมเพศ
มึงกระจอกสุดแล้วใน7 บาทที่กูเล่นมาเนี่ยไอ้เหี้ยล่าสุดอะ
ไอ้เหี้ยเวทนาไอ้สัตว์
ไหนบอกจะเอาสุดไงไอ้เหี้ยสุดกากป่ะ มึงสุดกากป่ะไอ้เหี้ย ทำทรงบัฟไอ้เหี้ยทำควยอะไรบ้างไอ้สัตว์
ค่ะเดี๋ยวมันเคยได้แค่สอง
เลิกเลื้อนนะน้องไอ้เหี้ย